เจ้าชู้แค่ไหนดูได้จากวันเกิด แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ คนเกิดวันจันทร์มักจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าอ่อยเก่งอยู่บ่อยๆค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ แค่เป็นคนที่เข้าสังคมเป็นรู้จักการวางตัว แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ จะตกหลุมรักใครได้ยากมากเลยค่ะ มักจะตกหลุมรักกับคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน หรือว่าเข้าใจความเป็นตัวเองได้ดีค่ะ คนเกิดวันอังคาร เป็นคนที่เจ้าชู้เล็กๆนะคะ เพราะว่ามักจะอ่อนไหวง่าย ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ตรงสเปค เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เวลาที่ปิ๊งใครเนี่ยก็มักจะใจตรงกัน แต่ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยยังดูแบบลังเลลังเลนะคะ ก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะพิชิตใจให้ได้เลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับความผิดหวังนะคะ สามารถที่จะ move on ได้ง่ายเลย คนเกิดวันพุธนะคะ มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่บ่อยๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่คุยเก่งนะคะ แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดี แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รักใครแล้วเนี่ยจะทุ่มเทให้คนนั้นมากๆเลย แต่มีข้อเสียนะคะก็คือมักจะคาดหวังให้อีกฝ่ายเนี่ยต้องรักเราเท่าๆกัน เลยทำให้ความสัมพันธ์มักจะมีปัญหาอยู่เสมอค่ะ คนเกิดวันพฤหัสเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้แต่ว่าไม่แสดงออกค่ะ เวลาเจอคนที่ถูกใจนะคะ จะเก็บอาการเก่งมากๆ ไม่ค่อยเสียอาการให้ใครเห็นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับความรักมากๆ ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าคนนี้ใช่แน่ๆ ก็จะรีบหาทางพัฒนาความสัมพันธ์ต่อทันทีเลย คนเกิดวันศุกร์มักจะเป็นคนที่อัธยาศัยดี คุยเก่ง แล้วก็เป็นคนช่างเอาใจใส่ค่ะ เลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยแอบคิดไปไกลว่าเรามีใจให้เขาแน่ๆ มักจะเป็นคนที่เจ้าชู้แบบเงียบๆนะคะ ชอบคนที่ดูดีแล้วก็เข้าสังคมเก่ง เวลาที่ชอบใครแล้วเนี่ยจะเดินหน้าลุยแบบสุดๆไปเลย คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่รักจริงเกลียดจริงนะคะ แล้วก็ซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองมากๆเลย คือเอาจริงๆอะหาความเจ้าชู้จากคนวันนี้ไม่เจอเลยอะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบโปรยเสน่ห์ไปทั่ว ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนวันเสาร์เนี่ยจริงจังกับใครขึ้นมา ให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน คนเกิดวันอาทิตย์เป็นอีกคนที่มักจะถูกคิดว่าเจ้าชู้อยู่บ่อยๆค่ะ เพราะเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเยอะ เวลาเห็นใครมองนะคะ ก็ชอบโปรยยิ้มให้ด้วยความ friendly เรียกได้ว่าเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดจริงจังกับใครขึ้นมานะคะ เขาก็จะคุยทีละคน ไม่คุยพร้อมกันหลายคน ยกเว้นแต่ว่าถ้ารู้ว่าคนนี้ไม่ใช่เมื่อไหร่เนี่ยพร้อมที่จะเลิกได้ทันทีเลยค่ะ ใครเกิดวันไหนกันบ้างนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงมาคอมเมนต์คุยกัน ยังมี quiz ทายใจให้เล่นอีกเพียบเลย อย่าลืมกดติดตามเอาไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ